Echo Base, we have visual confirmation on Sector four. It's live.
เสียงคำรามของเครื่องยนต์อากาศยานไร้คนขับ ที่บินวนอยู่เหนือพรมแดนด้านตะวันออกในเช้ามืดวันนี้ ไม่ใช่แค่การลาดตระเวนตามปกติ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการที่อาจเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปตลอดกาล เมื่อแผนการซ่อนเร้นที่ถูกเก็บงำไว้ในเงามืดของกองพลที่ สี่ แห่งกัมพูชา ถูกเปิดโปงออกมาอย่างหมดเปลือก ภายใต้การนำที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมของผู้นำระดับสูงอย่างฮุนเซน แผนลวงที่หวังจะสร้างสถานการณ์ลอบกัดตามแนวชายแดน เพื่อดึงความสนใจจากปัญหาภายในประเทศกำลังถูกจับตามองโดยสายตาที่มองไม่เห็นจากฝั่งไทย รายงานลับสุดยอดระบุตรงกันว่า มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลมโหฬารผิดปกติ มีการลำเลียงปืนใหญ่กระบอกยาว และจรวดหลายลำกล้องเข้าไปติดตั้งในจุดบอดที่คิดว่าเราตรวจไม่พบ แต่สิ่งที่ฝ่ายนั้นคาดไม่ถึง คืออานุภาพของหน่วยข่าวกรองไทย ที่ใช้ Big Data และปัญญาประดิษฐ์ ล็อกเป้าพิกัดทุกตำแหน่งไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว หากพวกเขาคิดจะเหนี่ยวไกเพียงนัดเดียว สิ่งที่จะตามมาไม่ใช่แค่การประทะธรรมดา แต่คือพายุทำลายล้างที่ไทยเตรียมไว้ถล่มให้พินาศก่อนที่จะทันตั้งตัว บทเรียนราคาแพงที่หน่วยข่าวกรองไทย เตรียมมอบให้แก่ผู้ที่ริอานจะเล่นกับไฟในบ้านของคนอื่น จะเป็นอย่างไร เตรียมตัวรับชมข้อมูลเจาะลึกที่นี่ที่เดียวครับ ลึกเข้าไปในผืนป่าทึบที่ปกคลุมแนวตะเข็บพรมแดน โดยเฉพาะในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอย่างช่องอานม้อและช่องบก ความเงียบสงัดที่เคยปกคลุมพื้นที่กลับถูกแทนที่ด้วยความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของกองพลทหารราบที่ สี่ แห่งกัมพูชา นี่ไม่ใช่การสับเปลี่ยนกำลังตามวงรอบ หรือการซ้อมรบตามปกติ แต่มันคือปฏิบัติการซ่องสุมกำลังรบขนาดใหญ่ ที่ถูกสั่งการมาจากหอคอยงาช้างในกรุงพนมเปญ แผนการลอบกัดในครั้งนี้ถูกวางไว้อย่างแยบยลเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการจู่โจมแบบสายฟ้าแลบ โดยมุ่งหวังจะใช้ความซับซ้อนของเส้นเขตแดนเป็นเครื่องมือในการฉกฉวยผลประโยชน์ทางการทหาร ข้อมูลจากแหล่งข่าวลับระบุว่า มีการลำเลียงยุทโธปกรณ์หนัก ทั้งปืนใหญ่กระบอกยาว และระบบจรวดหลายลำกล้องเข้าไปติดตั้งในจุดบอดทางภูมิศาสตร์ ที่ยากต่อการตรวจพบจากภาคพื้นดิน ทหารกัมพูชาจำนวนหลายกองพันได้รับคำสั่งให้เคลื่อนย้ายในเวลากลางคืน โดยไม่ใช้แสงไฟ และหลีกเลี่ยงการใช้เครือข่ายวิทยุสื่อสารแบบปกติ เพื่อป้องกันการดักฟังจากหน่วยจารกรรมของไทย ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการใช้แผนลวงที่แนบเนียนด้วยการดัดแปลงรถบรรทุกติดตั้งจรวดให้ดูเหมือนรถขนส่งเสบียงทั่วไปเพื่อตบตาสายตาของประชาชนและเจ้าหน้าที่ตามแนวชายแดน
ภายใต้คำสั่งของฮุนเซน แผนการนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเตรียมพร้อมรบ แต่รวมถึงการจัดตั้งโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการสู้รบที่ยืดเยื้อ มีการตรวจพบการสร้างฐานปฏิบัติการส่วนหน้า คลังเก็บกระสุนลับในป่าลึก โรงพยาบาลสนาม และแม้แต่คลังน้ำมันสำรองที่สามารถรองรับการสู้รบได้นานกว่าหนึ่งสัปดาห์ เป้าหมายที่แท้จริงของการสร้างสถานการณ์ลอบกัดตามแนวพรมแดนในครั้งนี้ คือการดึงความสนใจของประชาชนจากปัญหาความขัดแย้งรุนแรงภายในประเทศ และใช้เป็นข้ออ้างในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อกระชับอำนาจท่ามกลางกระแสความไม่พอใจที่กำลังคุกรุ่นอยู่ภายในกองทัพกัมพูชาเอง เหล่านายทหารระดับสูงของกัมพูชาเชื่อมั่นว่า ยุทธวิธีเดินเท้าผ่านเส้นทางสายเก่า ภายใต้แมกไม้ที่หนาทึบ จะช่วยให้พวกเขาสามารถเข้าประชิดจุดยุทธศาสตร์ ที่ควบคุมเส้นทางคมนาคมหลักของฝั่งไทยได้โดยไม่มีใครรู้เห็น พวกเขามั่นใจในแผนการนักล่าในเงามืด ที่เตรียมจะปลิดชีพความสงบสุขของเพื่อนบ้านเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน แต่ในโลกของสงครามข้อมูลข่าวสารสมัยใหม่ ความเงียบไม่ได้หมายความว่าความลับจะคงอยู่เสมอไป เพราะในขณะที่ทหารกัมพูชาคนแรกก้าวเท้าออกจากฐานที่ตั้ง สายตาที่มองไม่เห็นจากฟากฟ้า ก็ได้เริ่มบันทึกทุกพิกัดของความพินาศที่กำลังจะมาถึงไว้เรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่ฝ่ายกัมพูชาคาดไม่ถึง และถือเป็นความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์อย่างมหันต์คือการประเมินขีดความสามารถของสงครามข้อมูลข่าวสารของกองทัพไทยต่ำเกินไป ในขณะที่ทหารของกองพลที่ สี่ พยายามซ่อนตัวอยู่ใต้ร่มเงาของผืนป่า หน่วยข่าวกรองทหารบก และสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติของไทย กลับใช้ดวงตาที่มองไม่เห็นจากฟากฟ้า เฝ้าติดตามทุกฝีก้าว อานุภาพของการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ หรือ Military Big Data ผสานเข้ากับระบบปัญญาประดิษฐ์ทางการทหารที่ล้ำสมัย ได้ทำการล็อกเป้าพิกัดทุกตำแหน่งที่มีการเคลื่อนไหวไว้ล่วงหน้าอย่างเบ็ดเสร็จ ข้อมูลจากดาวเทียมจารกรรมและภาพถ่ายทางอากาศความละเอียดสูง ได้เผยให้เห็นความลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้ตะข่ายพรางแสง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร หรือรถบรรทุกติดตั้งจรวดหลายลำกล้อง ที่พยายามพรางตาเป็นรถขนส่งเสบียง ทุกพิกัดถูกบันทึกและวิเคราะห์จนเห็นภาพชัดเจนไปถึงระดับหมายเรียกหลุมบุคคล และทิศทางการวางตัวของกระบอกปืน ความเหนือชั้นทางเทคโนโลยีนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่มองเห็น แต่ยังรวมถึงการแทรกซึมเข้าไปในระบบสื่อสารเข้ารหัสของกองทัพกัมพูชา จนทำให้ฝ่ายไทยสามารถล่วงรู้ถึงตารางเวลาการโจมตี หรือที่เรียกกันว่า H hour ได้ล่วงหน้าหลายวัน แผนการลอบกัดที่ฮุนเซนคิดว่าลับที่สุด กลับกลายเป็นสิ่งที่โปร่งใสในสายตาของกองทัพไทยอย่างสิ้นเชิง ระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติของไทยได้รับการป้อนข้อมูลพิกัดสังหารเหล่านี้ไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนจากโหมดตั้งรับเป็นโหมดทำลายล้างทันที หากมีการล่วงละเมิดอธิปไตยแม้แต่เพียงกระเบียดนิ้วเดียว ในขณะที่เครื่องจักรสงครามของไทยกำลังล็อกเป้าอย่างเงียบเชียบอยู่นั้น อีกด้านหนึ่งของพรมแดน ความมั่นใจที่เคยมีของผู้นำในพนมเปญก็เริ่มสั่นคลอน เมื่อความจริงที่น่าสะพรึงขลัวเริ่มปรากฏขึ้นภายในแนวรบของพวกเขาเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่แม้แต่เล่ห์เหลี่ยมของฮุนเซนก็ยากจะควบคุมได้
วิกฤตการณ์ครั้งนี้ไม่ได้บ่มเพาะความหายนะเพียงแค่จากภายนอกเท่านั้น แต่มันกำลังลุกลามกลายเป็นโดมิโนแห่งความเสื่อมศรัทธา ที่สั่นคลอนรากฐานของกองทัพกัมพูชาจากภายในอย่างรุนแรง รายงานจากสำนักข่าวระดับโลกอย่างอัลจาซีราได้เปิดเผยภาพเหตุการณ์ที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วภูมิภาค เมื่อปรากฏวินาทีที่ทหารกัมพูชา หันปากกระบอกปืนเข้าหากันเองกลางสนามรบใกล้แนวชายแดนไทย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นจุดแตกหักของความอดทนต่อระบอบการปกครอง ที่มุ่งเน้นแต่ผลประโยชน์ของตระกูลผู้นำ มากกว่าสวัสดิภาพของทหารที่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งในสมรภูมิ ความระส่ำระสายภายในกองพลที่ สี่ ทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อทหารระดับปฏิบัติการเริ่มมองเห็นความจริงอันโหดร้าย ว่าพวกเขาไม่ได้กำลังต่อสู้เพื่อปกป้องมาตุภูมิอย่างที่ถูกโฆษณาชวนเชื่อ ในขณะที่ทหารชั้นผู้น้อยต้องเผชิญกับความยากลำบาก ขาดแคลนทั้งเสบียงอาหารและยารักษาโรค แต่ข้อมูลลับที่ถูกเปิดโปง กลับชี้ให้เห็นว่าเหล่าผู้บังคับบัญชาระดับสูง กลับเสวยสุขอยู่บนขุมทรัพย์ทองคำแท่ง และทรัพย์สินมหาศาลที่ถูกซุกซ่อนไว้ใต้ดินใกล้ชายแดน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการหลบหนีหากสถานการณ์บานปลาย ความแตกต่างอย่างสุดขั้วระหว่างชีวิตที่ต้องแลกด้วยเลือดของทหารเลว กับความมั่งคั่งที่ได้มาจากการคอร์รัปชันของผู้นำ ได้กลายเป็นเชื้อไพลที่โหมกระพือความขัดแย้ง และการละทิ้งหน้าที่ของทหารพรานกัมพูชาบางส่วน อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงเมื่อแผนการลอบกัดล้มเหลว และนำไปสู่ความสูญเสียที่รัฐบาลพนมเปญพยายามปกปิดอย่างสุดความสามารถ ข้อมูลที่หลุดรอดออกมาจากกลุ่มแชทลับในแอปพลิเคชันโทรเลขหรือเทเลกราฟของทหารกัมพูชา ระบุว่ามียอดผู้เสียชีวิตจากการปะทะสูงถึง สี่สิบหก นาย แต่ข้อความเหล่านั้นกลับถูกสั่งลบออกจากระบบภายในเวลาเพียง ห้า นาที เพื่อไม่ให้ความจริงรั่วไหลออกสู่สาธารณะ แม้จะมีความพยายามซื้อใจด้วยการประกาศเลื่อนยศให้กับนายทหารที่เสียชีวิต รวดเดียวถึง เจ็ด ขั้น เพื่อปิดปากครอบครัวผู้สูญเสีย แต่นั่นกลับยิ่งตอกย้ำถึงภาวะสูญญากาศในการสั่งการ และความหวาดกลัวที่กัดกินลึกเข้าไปถึงใจกลางอำนาจ
เมื่อความเชื่อมั่นพังทลายและสายการบังคับบัญชาเริ่มเป็นอัมพาตแผนการซ่องสุมกำลังที่ภาค สี่ ก็ไม่ต่างอะไรกับการรอคอยวันประหาร เพราะในขณะที่ทหารกัมพูชากำลังสับสนและแตกแยก กองทัพไทยกลับเคลื่อนไหวอย่างรัดกุม พร้อมกับเขี้ยวเล็บทางอากาศที่ล็อกเป้าเตรียมพิฆาตทุกจุดยุทธศาสตร์ให้ราบคาบเพียงชั่วพริบตา ซึ่งปฏิบัติการทวงคืนอธิปไตยด้วยพายุเหล็กที่ฝ่ายไทยเตรียมไว้นั้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้า ท่ามกลางความตึงเครียดที่พุ่งทะลุจุดเดือดจนถึงขีดสุด กองทัพไทยตัดสินใจยุติความโอหังของฝ่ายตรงข้าม ด้วยการเปิดฉากแผนยุทธบดินทรซึ่งเป็นปฏิบัติการเชิงรุกที่มุ่งเน้นการตัดการสื่อสาร และทำลายคลังแสงส่วนหน้าของกัมพูชาให้ราบคาบ ก่อนที่พวกเขาจะได้ทันเริ่มแผนการลอบกัด ทันทีที่คำสั่งยิงถูกถ่ายทอดออกมาอย่างเด็ดขาด ฝูงบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยที่สแตนบายรอสัญญาณอยู่บนทางวิ่ง ก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า พร้อมปลดปล่อยพายุเหล็กเข้าใส่เป้าหมายที่ถูกล็อกไว้ล่วงหน้าด้วยความแม่นยำระดับเซนติเมตร เสียงระเบิดกัมปนาทที่ดังกึกก้องไปทั่วแนวพรมแดน ไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงของสงคราม แต่เป็นเสียงแห่งความพินาศของคลังแสงที่ถูกซุกซ่อนไว้ใต้ดินใกล้ชายแดน ซึ่งถูกทำลายลงอย่างย่อยยับด้วยระเบิดนำวิถีเลเซอร์ ในขณะที่ปืนใหญ่อัตราจรของไทยระดมยิงตอบโต้เข้าทำลายต้นตอของเสียงปืน ทันทีที่ระบบเรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุนทำงานประสานกันอย่างแม่นยำภายในเวลาไม่กี่วินาที ทุกพิกัดที่หน่วยงานข่าวกรางไทยใส่ในระบบนำวิถี ทั้งตำแหน่งการตั้งปืนใหญ่ทุกกระบอก และศูนย์บัญชาการสนามของกองพลที่ สี่ ถูกถล่มพินาศอย่างเป็นระบบ จนไม่มีทางเลี่ยง
ความรุนแรงของพายุเหล็กจากน่านฟ้าและปืนใหญ่ระยะไกลทำให้ระบบสื่อสารเข้ารหัสของกัมพูชากลายเป็นเพียงกล่องเหล็กที่ไร้ค่า ทหารกัมพูชาจำนวนมากที่รอดชีวิตต่างทิ้งฐานที่มั่นและหลบหนีเข้าสู่ป่าทึบด้วยความตื่นตระหนกและขาดการติดต่อสื่อสารกับหน่วยเหนือ แผนการลอบกัดที่ภาคสี่ที่พวกเขาภาคภูมิใจ กลับกลายเป็นหลุมฝังศพของเกียรติยศและอำนาจที่ฮุนเซนพยายามจะรักษาไว้ด้วยความรุนแรง การทำลายล้างที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ดับฝันแผนการร้ายของผู้นำกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังเป็นการประกาศชัดว่า ราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการริอ่านลองดีกับราชสีห์แห่งดินแดนไทยนั้น แพงเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด บทสรุปของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตามแนวพรมแดนในครั้งนี้ ได้กลายเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ ที่จารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์การทหารของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความพินาศย่อยยับของกองพลที่ สี่ และการพังทลายของแผนการซ่องสุมกำลังลับของฮุนเซน ไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะในเชิงยุทธวิธีของกองทัพไทยเท่านั้น แต่มันคือการประกาศแสนยานุภาพทางเทคโนโลยีและสติปัญญาที่เหนือกว่าอย่างเด็ดขาด ข้อมูลล่าสุดยืนยันว่า โครงสร้างพื้นฐานทางการทหารเกือบทั้งหมดที่กัมพูชาแอบสร้างขึ้นในพื้นที่ภาค สี่ ถูกทำลายลงในระดับ หนึ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นฐานยิงจรวดหลายลำกล้อง คลังเก็บกระสุนเชิงยุทธศาสตร์ หรือแม้แต่ศูนย์สั่งการใต้ดินที่คิดว่าปลอดภัยที่สุด การล็อกเป้าที่แม่นยำล่วงหน้าของไทยนั้น ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าในโลกยุคปัจจุบัน ไม่มีพื้นที่ใดที่เป็นความลับสำหรับสายตาของโดรนสอดแนม และระบบดาวเทียมจารกรรม ความล้มเหลวของปฏิบัติการลอบกัดในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้กัมพูชาสูญเสียทรัพยากรทางการทหารไปจำนวนมหาศาล แต่ยังเป็นการทำลายภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งของระบอบฮุนเซน จนเกิดวิกฤตความเชื่อมั่นที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ความระส่ำระสายภายในกองทัพกัมพูชาที่เกิดขึ้น จากการเห็นเพื่อนทหารต้องสังเวยชีวิตให้กับแผนการที่ไร้ความรับผิดชอบ ได้กลายเป็นเชื้อเพลิงที่โหมกระหน่ำความขัดแย้งภายในให้รุนแรงยิ่งขึ้น ในขณะที่ประเทศไทยยังคงยืนหยัดด้วยความสง่างาม ภายใต้ยุทธศาสตร์การป้องกันเชิงรุกที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษาความมั่นคง ความพร้อมรบของไทยในระดับสูงสุด และระบบการเชื่อมโยงข้อมูลสนามรบหรือลิงก์สิบหก ที่ประสานงานอย่างไร้รอยต่อ ได้เปลี่ยนพรมแดนให้กลายเป็นกำแพงเหล็กที่ไม่มีวันเจาะผ่านได้ ความสงบสุขที่กลับคืนมาตามแนวชายแดนในวันนี้ จึงเป็นผลลัพธ์ที่แลกมาด้วยความเฉียบคมของหน่วยข่าวกรอง และความเด็ดขาดของกองทัพที่ไม่ได้ปล่อยให้ภัยคุกคามรอดพ้นสายตาไปได้แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว บทเรียนราคาแพงนี้ควรจะเป็นสิ่งเตือนใจให้ทุกฝ่าย หันกลับมาใช้แนวทางแห่งสันติภาพและการเจรจา เพราะในสมรภูมิที่กองทัพไทยเตรียมพร้อมไว้อย่างครบเครื่องเช่นนี้ ผู้ที่ริอ่านจะเป็นผู้ลอบกัด ย่อมไม่มีวันพบกับชัยชนะ และจะลงเอยด้วยความพินาศย่อยยับอย่างที่เห็นในสมรภูมิภาคสี่แห่งนี้ ความมั่นคงของชาติไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยงดวง แต่เป็นเรื่องของความแม่นยำ ข้อมูลข่าวสาร และความรักในแผ่นดิน ที่จะไม่มีใครมาพรากไปได้ตราบเท่าที่กองทัพไทยยังคงทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ตลอดไป